ผู้ประสบภัยจากรถตามนิยามของพรบประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับ ก็จะมีบุคคลอยู่ ห้า กลุ่มดังนี้ หนึ่ง ผู้ขับขี่รถ สอง ผู้ซึ่งอยู่ในรถหรือบนรถหรืออยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งของตัวรถ สาม ผู้ซึ่งกำลังขึ้นหรือกำลังลงจากรถ สี่ ผู้ใช้ถนนอื่นๆ เช่นคนเดินเท้าคนข้ามถนนหากได้รับความเสียหายเป็นอันตรายแก่ชีวิตร่างกายหรืออนามัยอันเนื่องมาจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถ หรือเนื่องจากสิ่งที่บรรทุกอยู่บนรถหรือติดตั้งอยู่ในรถนั้น ก็ยังจะได้รับความคุ้มครองจากพรบฉบับนี้ และ ห้า ทายาทโดยธรรมของผู้ประสบภัย กรณีที่ผู้ประสบภัยเสียชีวิต และนี่คือคน ห้า กลุ่มที่พรบจะให้ความคุ้มครอง สำหรับรถที่ไม่มีพรบและนำออกมาใช้ ก็จะมีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ส่วนถ้ารถที่ไม่มีพรบและนำออกมาใช้และเกิดอุบัติเหตุจนทำให้มีคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ก็จะมีโทษปรับอีกหนึ่งกระทง ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเช่นกัน ซึ่งรวมทั้งสองกระทงก็สูงสุดก็คือ สองหมื่น บาท ฉะนั้นมีรถอย่าลืมซื้อพรบติดรถเอาไว้